สบายดี LT Vision Apple เตรียมย้ายฐานการผลิตไปเวียดนาม มือถือ Apple นะครับ เป็นที่ทราบและรู้จักกันดีนะครับ ของสาวก Apple นะครับ ซึ่งตอนนี้ทราบกันไหมครับว่าตอนนี้เนี่ย Apple กำลังที่จะย้ายฐานการผลิตอยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้ครับเหล่าซัพพลายเออร์ของ Apple อยู่ในระหว่างการเจรจาย้ายฐานการผลิตจาก Apple Watch และ MacBook ไปที่เวียดนามเป็นครั้งแรก โดยรายงานได้ระบุครับว่าซัพพลายเออร์หลักของ Apple จากจีนและไต้หวัน ได้เริ่มทดสอบการผลิต Apple Watch ทางตอนเหนือของเวียดนามแล้ว และ Apple ได้ขอให้บรรดาซัพพลายเออร์ดำเนินการทดสอบสายการผลิต MacBook ในเวียดนาม โดยความคืบหน้าในการย้ายฐานผลิตครั้งใหญ่เป็นไปอย่างล่าช้า ส่วนหนึ่งมาจากการหยุดชะงัก เพราะโรคระบาด แต่อีกส่วนหนึ่งครับเป็นเพราะการผลิตโน้ตบุ๊กนั้นเกี่ยวข้องกับห่วงโซ่อุปทานขนาดใหญ่ด้วย นอกจากนี้ครับ Apple กำลังย้ายฐานการผลิต iPhone บางส่วนจากจีนไปยังประเทศอื่นๆ รวมถึงประเทศอินเดีย ซึ่งได้เริ่มผลิต iPhone สิบสาม ไปแล้วเมื่อต้นปีนี้ นอกจากนี้ครับ Apple ยังเล็งย้ายฐานการผลิต iPad มาที่นี่ด้วยเช่นกัน ขณะที่อินเดียครับซึ่งเป็นตลาดสมาร์ทโฟนที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลก พร้อมทั้งเม็กซิโกและเวียดนามกำลังมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ในการทำสัญญากับบรรดาผู้ผลิตชิ้นส่วน เพื่อป้อนการผลิตสินค้าสัญชาติอเมริกัน เนื่องจากต้องกระจายการผลิตออกจากประเทศจีน ด้านบริษัท ฮอนไฮ Precision Industry ผู้ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตามสัญญาจ้างรายใหญ่กำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนชิปอย่างหนัก ซึ่งส่งผลกระทบต่อการผลิต เช่นเดียวกับผู้ผลิตทั่วโลกรายอื่นๆ เป็นผลมาจากปัญหาและอุปสรรคจากโรคระบาดที่ยังไม่หมดไป ตลอดจนสงครามในยูเครน ซึ่งทำให้เกิดความยากลำบากในการขนส่งมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้ครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา Foxconn ได้ให้มุมมองสำหรับไตรมาสปัจจุบันอย่างระมัดระวัง หลังจากเปิดเผยรายงานผลประกอบการที่เกินความคาดหมาย โดยอ้างถึงความต้องการสมาร์ทโฟนที่ชะลอตัวลงหลังจากการระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี